เรามาเริ่มต้นช่วงนี้กันที่ข่าวที่เรียกได้ว่าต้องสดุดีในวีรกรรมของท่านนายตำรวจที่เสียสละนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ครับ โดยที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้เตรียมสถานที่พิธีรดน้ำหลวง ศพของพันตำรวจตรีพิบูลพันธ์สุขุมนนท์สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรฝางที่พลีชีพจากการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิต ที่ศาลาบุญทวีประสงค์วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่และพระสงฆ์จัดเตรียมสถานที่น้ำหลวงอาบศพ พันตำรวจตรีพิบูลพันธ์สุขุมนนท์อายุ สี่สิบเก้า ปีสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่เกิดเหตุยิงปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิตและยึดยาบ้าได้กว่า สี่ ล้านเม็ดเกิดเหตุบนถนนหมู่บ้านป่าแดงอภิวัฒน์บ้านจะโต๊ะตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ และได้ส่งศพมาชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก่อนจะเคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลช่วงบ่ายสองโมงของวันนี้มาตั้งบำเพ็ญกุศลและรดน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารพระอารามหลวงและมีพิธีทางศาสนาหนึ่งคืน
นอกจากนี้นะคะทางด้านของนางสาวพัชราพรแสงกรินอายุ สามสิบ ปี ภรรยาของพันตำรวจตรีพิบูลพันธ์ค่ะ บอกว่ายังคงอยู่ในอาการเศร้าเสียใจแต่ก็ภาคภูมิใจ วันเกิดเหตุทางสารวัตรบอลได้บอกว่าจะไปจับยาบ้าแล้วก็หายไปค่ะ พอช่วงกลางดึกเวลา สองนาฬิกาผู้ใหญ่บ้านได้โทรศัพท์มาแจ้ง ตอนนั้นพอรับโทรศัพท์ถึงกับช็อกเลยนะคะ ว่าสารวัตรถูกยิงบริเวณไหล่สีข้างและขาค่ะอย่างไรก็ตามหลังประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเจดีย์หลวงหนึ่งคืน จากนั้นจะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดต้นหนุน ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ